อี เอฟ ที Emotional Freedom Technique เทคนิคอิสรภาพทางอารมณ์ คืออะไร สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงศาสตร์หรือเทคนิคอันหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว หรือหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยิน ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เนาะศาสตร์นั้นหรือเทคนิคนั้นชื่อย่อ ๆ ว่า อี เอฟ ที นะครับ อี เอฟ ที ย่อมาจาก Emotional Freedom Technique ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเทคนิคอิสรภาพทางอารมณ์ ทีนี้หลาย ๆ ท่านที่พัฒนาตนเองและชอบศาสตร์ในแนวของการสื่อสารกับระบบประสาทหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า อี เอฟ ที มาบ้างแล้ว แต่หลาย ๆ ท่านถ้ายังไม่เคยศึกษาดังด้านนี้เลย ก็อาจจะเป็นองค์ความรู้ใหม่ ที่อาจารย์จะมาบอกให้ฟังในวันนี้เนาะ อี เอฟ ที อักษรย่อคือ Emotional Freedom Technique คืออะไร มันจริง ๆ แล้ว อี เอฟ ที เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีนี่เองครับ ใหม่ล่าสุดเลยของของการพัฒนาตนเองในระดับระบบประสาท และก็จิตใต้สำนึกด้วย ซึ่งไอเทคนิค อี เอฟ ที เนี่ยมันมันมันถูกประยุกต์มาจาก โค้ชคนหนึ่งที่เขาเป็น เอ็น แอล พี โค้ชมาก่อน เขาจบมาตั้งเป็น personal coach ทาง เอ็น แอล พี มาก่อน แล้วท่านไปค้นพบไปค้นพบเทคนิคนี้โดยบังเอิญนะครับ เป็นเรื่องราวที่ Amazing มากก็คือท่านก็ไปบำบัดไปไปช่วยเรื่อง build นักกีฬา แล้วก็ไปค้นพบเทคนิคอันนี้เข้าโดยบังเอิญ และมัน success มัน work มากและมันสำเร็จด้วย ท่านก็เลยเอามาทำเป็นเทคนิคพิเศษอีกระดับหนึ่งต่อยอดจาก เอ็น แอล พี ที่เราเรียกว่า อี เอฟ ที ที่ถ้าคนไม่เคยเรียนเลย อาจารย์ก็จะอธิบายง่ายๆเลยว่า อี เอฟ ที เนี่ยเทคนิคอิสรภาพทางอารมณ์เนี่ยมันเป็นขั้นตอนของการเคาะครับเคาะ tapping ภาษาอังกฤษที่ tapping นะการเคาะต่างๆ ตามอวัยวะตามร่างกายของเรานะครับในจุดเคาะต่างๆ ตามร่างกายของเรา ซึ่งมันมีระบบประสาทอยู่ มันมีเส้นประสาทอยู่ในร่างกายถูกไหมมันมีเขาเรียกว่าตามแขนตามตัวตามหน้าตามหัวตามร่างกายเนี่ยมันจะมีระบบประสาทอยู่ แล้วก็ทีเนี้ยไอ้ อี เอฟ ที เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่การเคาะเคาะเข้าไปตามจุดต่างๆ ตามร่างกายที่มีเส้นประสาทอยู่ แต่การเคาะของเขาเนี่ยมันเป็นการเคาะที่มีการใส่คำพูดเข้าไป เนาะเหมือนกับการส่งโทรเลขอะเคาะแบบโทรเลขต๊อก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 เนี่ยครับมันมีการใส่คำพูดเข้าไปในจุดที่ไปเคาะในร่างกายของเราตัวเราเนี่ยมันจะมีจุดที่เหมาะสมกับการใช้คำพูดที่เหมาะสมกับระบบประสาทแบบนั้นหรือการย้ำเตือนแบบนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อส่งข้อมูลเข้าไปสู่ระบบประสาทให้มันเกิดแรงสั่นสะเทือนในการเคาะ เคาะแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปเพื่อจะเป็นการ ปรับเปลี่ยนโปรแกรมใหม่หรือเป็นการ สลายโปรแกรมเดิมแล้วก็ลงโปรแกรมใหม่ได้เพราะฉะนั้นไอการเคาะของ อี เอฟ ที เนี่ยมันก็จะมีการเคาะในแต่ละจุดตามร่างกายและมันจะแต่ละจุดมันก็จะมีเรื่องของ keyword โดยเฉพาะของมันซึ่งมันก็เป็นเทคนิคที่ ง่าย ง่าย สั้น ชัดเจน แล้วก็ทรงพลังมากและที่สำคัญ อี เอฟ ที เนี่ยเวลาเราเคาะเนี่ยมันสามารถ ใช้เขาเรียกว่าอิสรภาพทางอารมณ์ได้ซึ่งหลายๆหลายท่านที่เคยเรียนกับอาจารย์หรือกับ ไปเคยฝึกกันมาแล้วเนี่ย แค่เคาะเนี่ยครับเขา break through ได้เลยเขาแบบเขาเขาเขาแตกได้เลยแบบปมต่างๆหรืออะไรก็หลุดได้เลยไวมากไวกว่าที่ต้องมารอทำยี่สิบเอ็ดวัน เนาะไวกว่านั้นเยอะมากเลยเพราะว่า อี เอฟ ที มันจะเป็นการใส่ ประโยคหรือคำพูดสั้นๆที่ทรงพลังแล้วก็เคาะตามจุดที่มันเหมาะสม เพราะฉะนั้นการส่งพวกนี้เข้าไปในร่างกายในระบบประสาทเนี่ยมันจะไปกระตุ้นในส่วนส่วนเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องของเขา ให้มันส่งผลได้เร็วมากและสภาวะ อิสรภาพทางอารมณ์มันจะออกมาแล้วมันก็จะเป็นการให้คะแนนมากกว่านะครับให้คะแนนของการเคาะ ของแบบ อี เอฟ ที มากกว่าซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะครับแต่ที่สำคัญ อี เอฟ ที มันจะมีจุดของมันอยู่จุดในร่างกายของมันประมาณ เก้า จุด basic basic นะครับ เก้า จุดซึ่งเป็นจุดที่ สื่อสารแต่ละจุดไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือต้องไปเรียนรู้ในระยะ หนึ่งแหละนะครับแล้วก็จะมีจุดพิเศษเช่นจุดฝังเข็มในร่างกายของของแพทย์แผนจีนซึ่งมันมีเส้นตามร่างกายระบบประสาทเส้นเมริเดียนต่างๆในการเคาะซึ่งมันเหมาะสมกับการเคาะเพื่อจะไปสู่อวัยวะต่างๆเช่นคุณจะไปฟื้นฟูอวัยวะมันก็ไปเคาะตรงเส้นเส้นเมริเดียนเหล่านั้นซึ่งคล้ายๆกับการฝังเข็มแต่เราไม่ได้ฝังเข็มเนาะเราใช้การเคาะแล้วก็ใส่ข้อมูลลงไป ตามตาม จังหวะเคาะนั่นแหละครับมันจะส่งผลในการปรับเปลี่ยนได้เพราะว่าการเคาะมันก็จะได้เขาเรียกว่าแรงสั่นสะเทือน vibration เกิดขึ้นมันจะส่งผลเข้าสู่ระบบประสาทได้ไวกว่าการที่เราต้องมาทำยี่สิบเอ็ดวัน เนาะอันนี้คือเทคนิคที่มันใหม่ล่าสุดแล้วตอนนี้มันเป็นที่นิยมมากสำหรับนักบำบัดทั่วโลกนะครับแล้วมันเป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตนเองแบบฉับพลันแล้วก็แก้ไขแบบฉับพลัน และที่สำคัญ อี เอฟ ที เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถลบล้างลืมขยะในจิตปมในใจได้ด้วยนะครับเป็นลักษณะของการลบล้างลืมได้ด้วยแล้วก็ลงโปรแกรมบวกได้ด้วยคล้ายๆการสั่งจิต ตนเองที่เป็น Self Hypnosis เลยคล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกันเลยคือมันสามารถทำลบล้างลืมได้และมันก็สามารถลงโปรแกรมบวกได้ด้วยในในเทคนิคของ อี เอฟ ที แต่เพียงแต่ว่า อี เอฟ ที ไม่ได้กำหนดเวลา ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ อี เอฟ ที เป็นเรื่องของการให้คะแนนในการ สภาวะอารมณ์ของคุณแล้วคุณก็ให้คะแนนตัวคุณอะไรแบบนี้ นี่ครับ basic คือ เก้า จุดในในร่างกายของเราแต่ถ้าเป็น Advanced มันคืออะไร อี เอฟ ที Advanced ก็มี เราก็สามารถเอา อี เอฟ ที นะครับไปปลั๊กกับ เอ่อ เอ็น แอล พี ได้ เอ็น แอล พี ก็คือนะครับการสื่อภาษาสู่ระบบประสาทเนาะมันสามารถเอาเทคนิคของ เทคนิค อี เอฟ ที เนี่ยการเคาะเนี่ยอิสรภาพทางอารมณ์เนี่ยไปปลั๊กกับ เอ็น แอล พี ได้เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่ามันต่อยอดมาจาก เอ็น แอล พี เนาะมันจึงกลายเป็นว่าไอ้สองศาสตร์เนี้ยมันมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นในระดับ Advanced คือสามารถเอาสองเทคนิคนี้มาเจอกันได้ ในเวลาเดียวกัน ระดับ Advanced คุณก็สามารถเอาไอ้ตัว อี เอฟ ที เนี่ยนะครับ ไปปลั๊กกับ การทำสมาธิได้ทำ meditation ได้แล้วก็เอา อี เอฟ ที ไปทำกับการทำสมาธิก็ได้อีกนี่คือแบบขั้นสูงเนาะหลังจากนั้น คุณก็สามารถถ้าคุณเชื่อเรื่องพลังงานคุณเชื่อเรื่องการใช้อำนาจพลังงานของหินต่างๆนะครับหรืออโรมาอะไรแบบนี้คุณก็สามารถเอาเทคนิค อี เอฟ ที เนี่ยครับไปผสมผสานกับ Stone Therapy ได้พลังงานหินบำบัดได้คือเอาการเคาะแต่ไปผนวกกับหินกับอโรมาได้ด้วยนี่เป็นศิลปะของการสั่ง การโปรแกรมหรือการเอาเทคนิคไปผสมผสานไปใช้กันได้ซึ่งมันเป็นชั้นสูงซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักบำบัดหรือนักสั่งจิตที่เขา ต้องการเอาไปเอาไปต่อยอดนะครับก็นี่คือเทคนิคของ อี เอฟ ที ซึ่งเป็นเทคนิคที่กำลังเป็นที่นิยมทั่วโลกสำหรับนักบำบัดและเป็นที่นิยมในอเมริกามากเพราะว่ามันเกิดจากที่อเมริกาเนาะก็ฝากไว้เป็นองค์ความรู้ดีๆและเทคนิคใหม่ๆให้คุณเข้าใจว่า อี เอฟ ที มันคืออะไร อี เอฟ ที คือการเคาะตามจุดต่างๆตามระบบประสาทในร่างกายของคุณนะครับตามจุดฝังเข็มด้วยแล้วก็สามารถใช้ สคริปต์ง่ายสั้นกระชับทรงพลังใน พลังคำพูดให้ชัดเจนเพื่อจะส่งผลในระบบประสาทของคุณในการลบล้างลืมก็ได้ลงบวกก็ได้บิวบิวพลังอะไรได้หมดเลยโดยการให้คะแนนเนาะนะครับอันนี้ก็คือ องค์ความรู้ที่อาจารย์เอามาเผยแผ่ให้เป็นองค์ความรู้ให้คุณเข้าใจว่าไอ้ศาสตร์เนี้ยไอ้เทคนิคเนี้ยมันเป็นแบบไหนและรูปแบบเป็นยังไงถามว่า เห็นผลดีไหมอาจารย์ด้วยส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์บอกว่าเห็นผลดีมากอาจารย์ก็ใช้ใช้อันนี้ผสมในการสั่งจิตหรือในการเวลาออกไปสอนกับลูกศิษย์หรือในการสัมมนาอาจารย์ก็ใช้ อี เอฟ ที บ่อยมากในการเอาไปแจมกับ เอ็น แอล พี ไปแจมกับการโปรแกรมจิตใต้สำนึกหรือไปแจมกับการบำบัดรายบุคคลด้วยเพราะว่ามันส่งผลได้ดีมากเลยแล้วก็ ผลลัพธ์กลับมาดีมากนะครับก็ถ้าใครสนใจก็คอยติดตามว่า อี เอฟ ที มันคืออะไรหรือคุณสามารถค้นคว้าใน โลกโซเชียลได้น่าจะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับ อี เอฟ ที นะครับแต่ที่สำคัญก็ ต้องดูหลายๆที่เนาะเพราะว่าบางทีก็เพี้ยนๆอยู่เหมือนกันนะครับก็ฝากไว้เป็นองค์ความรู้ใหม่ๆให้พวกเราได้พัฒนาตนเองแล้ววันหลังมีอะไรดีๆอาจารย์จะนำมาเผยแผ่อีกและวันนี้อาจารย์ขอตัวก่อนแล้วเราพบกันในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามอาจารย์ใน Facebook Fanpage และช่อง YouTube ของอาจารย์อาจารย์ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์นะครับแล้วเราพบกันในคลิปหน้าวันนี้อาจารย์ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชีวิตมีคุณค่าเมื่อมาหาอาจารย์เอก เย้